ผมอะ ก็จะแรกซอนแบกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถมา200,000ได้พิตตี้ไปของแถมผมอะ
สวัสดีค่ะโอ้ยเสียง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรา
48มาอีกแล้ว
ใช่แล้วเห็นมี prop กันทุกคนนี้ก็คือรู้เลยว่าต้องมาดูอะไร
เขาเรียกว่าเป็น first
วันนี้เราจะมาดู short film ใช่ปะ
ใช่เขาเป็น
short film ของ
short film ของ First Rabbit ซึ่งตามจริงอ่ะ
อืม
การที่จะมีตัว First Lab เป็น short film ได้อ่ะก็คือว่าเขาต้องรอให้ตัว MV ของ First Rabbit อ่ะครบ3 ล้านวิวก่อน เขาถึงจะ launch ออกมา
อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็คือ
อืม
อุ้ย
เกินแล้วเขาก็เลย launch ออกมาค่ะ ยินดีกับน้องๆรุ่น
นี่ของเราอะ
สุด
3 ด้วย
ถ้าอยาก
เห็น
Okay.
แอบเห็น spoil นิดนึงอะค่ะ
เอ อ เรารู้กันสองคน คนอื่นยังไม่รู้ไม่เป็นไรให้เขาเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เอาเหรอ
เอ้ย
จ้า เออ
คือชอบความแบบสมุดเน่าอ่ะ
อันนี้น้องฮูปแน่เลย
เราคือใส่ถุงมือใช่ใช่น้องฮุบใส่ถุงมือ
เดี๋ยวน้องคูเป็นสีแดงปาเอย่า
อืม
เออว่ะ เออ
ใน
เห็นไหม
เออไปยาก
ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
เอา เขียด
การต่อสู้กับไวรัส คือสงคราม
อ้าวไวรัส
ที่เราไม่เคยชนะ
ทันสมัยนะเอาจริง
เฮ้ยนึกถึงเรื่อง
นักวิทยาศาสตร์
เออ
อะไรวะ
ทุ่มเทค้นคว้าหาหนทางใหม่ๆ
เรื่องของเกาหลีอะ
แต่ในที่สุดแล้ว
ซอมบี้เหรอ
วิเชื้อโรคมันรั่วไหล
ธรรมชาติก็ยิ่งใหญ่กว่าเราเสมอ
เอาแล้ว
อืม
นั่น
เฮ้ย
อุ้ยตายหาตายหาตายหาอุ้ยจะน่ากลัวไหมอะ
เลือดเลือดมีเลือด
อุ้ย อุ้ย
อ้าว
ว้าย
ซอมบี้อ่ะ
เชื้อซอมบี้แพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็ว เหล่ามนุษย์ที่ยังเหลือรอดต้องใช้ชีวิตหลบๆซ่อนๆจากพวกกลายพันธุ์กระหายเลือด
อุ้ย
เออเออ
อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย
เขียนอะไรอ่ะ ขออ่านเลยดิ
เอ
เฮ้ย
อ น้องโยเกิร์ต
เฮ้ย เอาขึ้นมา ห่วงจัง หรือว่ากำลังเขียนจดหมายรักอยู่เหรอ
โอ้โหใครจะ
เดี๋ยว
โอ้
พวกเราซ่อนตัว
มีอารมณ์เขียน
โหจริง
อยู่ในตึกนี้มานานหลายเดือนแล้ว
รักกับใครก่อน
เฮ้ย เล่นอะไรกันเนี่ย ไม่มีงานทำกันเลยไง
ทำไม อุ้ยพี่เอิญโหดมาก
ไปย่ากำลังเขียนจดหมายรักค่ะพี่เอิญจริงเหรอ ขออ่านหน่อยดิ
โอ้
หนึ่งสองสาม
เพื่อนก็เชื่อได้
อุ้ย
พี่เอิญ อุ้ย ทำไม
พี่เชอปรางเป็นหัวหน้าที่คอย
อ้าว
เอ้า
ดูแลทุกคน
อ้า
เออมาเหรอ
ว
หัวมันเหรอ
อาหารทั้งหมดเหลือแค่นี้เหรอ
เป็นแขกรับเชิญ
และยังเป็นผู้นำทีมสำรวจออกไปหาเสบียงอาหาร
นี่แหละ spoil ที่ฉันกับตู่ถามว่า
อื ม
ยังไง
อันนี้อ่ะ อุ้ยน้องโม
อ๋อ
อ้าว
เน่
เออน่ารัก
โมเน่
เฮ้ยเราก็มีไม้นะไหนไม้พวกเรา
อืม
เอาจริงๆ
พอไหม
ชุดในโปสเตอร์น้องโมเน่ก็คือชุดนี้ได้ปะ
ใช่
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> เราก็นึกไม่ออก
เออ
เธอปังดูเป็นพี่เลยเนาะ
พี่เชอร์น่ารักจัง
ทุกคนพร้อมนะ
เออดูเป็นพี่แหละพอลุคเนี้ย
ใช่ เปล่าๆเขาเป็นพี่อยู่แล้วด้วย <laughs> เป็นทั้งหมด
ใช่หมายถึงว่าแบบ
แบบดูได้
ดูแบบดูเหมาะกับการเป็นหัวหน้าทีม
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้า
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
จ่าฝูงจ่าฝูงได้ปะวะ
จริง
เฮ้ยนึกถึงเรื่องอันนี้เหมือนกันเนาะ <coughs> ออกเป็นทีมอะ
อืม
ไททันอะ <laughs> ที่เป็นแบบเป็นทีมทีม
อ๋อเป็นทีมสำรวจ
เออ
ทุกครั้งที่ออกไป
เหมือนเลยอะ
ทุกคนรู้ดีว่า
อาจจะไม่ได้กลับมา
อาจจะไม่ได้กลับมาอีก
อืม
อุ้ยน้องไฟแย่ทำดีนะ
แต่ดีเนาะแบบภาพเสียงดีมากเลย
เออจริง
ดูเป็นภาพยนตร์จริง
<coughs>
ก็คือชอบฟิล์มจริง
อุ้ยนี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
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 เดี๋ยวเขาไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
เออ
ไม่ต้องมาสู้เขาเห็นแล้วเขาว่าต้องมา
ถ้าเรื่องจริงต้องกระซวกเลยเปล่า
จริง
สู้อ่ะ
แทงแทงไปเลย
แทง
เขาไม่
แทง
แสดงแสดงนิดนึงแสดงนิดนึง
ได้เดี๋ยวโดนไอ้นี่ไงใน
เดี๋ยวจะ
YouTube อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เออจริงๆน่ากลัวมากเลยนะที่แบบว่า
อ๋อเชอปังเหรอ
พี่ชอบ
อุ้ยโดนกัดเหรอ
เฮ้ยถ้าโดนกัดนี่คืออันตรายมากเนาะ
เฮ้ยต้องตัดแขน
เฮ้ยฮุกพี่เชอโดนซอมบี้กัดมาเหรอ
ก็
เออ
เร็วเข้ารีบพาพี่เชอไปล้างแผลก่อนเร็ว
เฮ้ยขนลุกแล้วเนี่ย
จริงจริง
เออ
โอ้พูดถึง
พี่เชอจะเป็นไรไหมอ่ะ
พูดถึงก็คือเสียดายไม่มีน้องเกสกับน้องเจ้าเข็มอ่ะ
เออ
อ้าวเขาไม่ได้เล่น short film ในนี้เหรอ
เขาแค่ 16 คน เขาแค่ 16 คน
โอ้ยเสียดายจริง
เฮ้ยน้องฮุบมี
น้องฮุบแบบ
โดนอะไรด้วยปะ
เอออ่ะ
เนี่ย
โดนเล็บแล้วเปล่าโดน
แพ้แพ้นิดนึง
ที่พี่เชอโดนกัด เป็นเพราะเราเองแหละ
เฮ้ย
อย่าโทษตัวเองไปหน่อยเลย
เออน้องเอิร์ธ
มันไม่ใช่ความผิดของเธอคนเดียวซะหน่อย
อุ้ยตกใจ
เป็นความผิดของเราทุกคนต่างหาก
อ๋อนี่ไงที่บอกว่าน้อง
ที่
อืม
พีค
มัวแต่กลัวไอ้ซอมบี้หัวกระต่ายนั่นอ่ะ
เลอะเลือดอะ
น้องพีคใช่ใช่
จะไม่มีใคร
แล้วโดนกัด
ใช่
ช่วยพี่เชอสู้มัน
ด้วยไหมเนี่ย
จริง
พวกเธอคิดว่าซอมบี้ใส่หน้ากาก
เลือดเยอะกว่าพี่เชยอีกนะ
เลือดพี่เชอร์เปล่า
ตัวนั้นจะตามมาล้างแค้นพวกเราปะ
เออ
เลือดพี่เชอร์เปล่าเมื่อกี้น้องพีคแดกพี่เชอร์เข้ามาไหม
ก็พี่เชอแทงกันตาบอดไปข้างนึง
อ๋อ น้องฮูป
พวกเธอเลยหนีรอดมาได้ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เราว่านะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้คืออาการของพี่เชอปางไม่ใช่เหรอ แผลที่โดนกัดอ่ะอาจจะติดเชื้อนะ พี่เชอไม่เป็นไรหรอก
อย่าตกใจ
<laughs>
ตกใจเลย ก็รู้ยังว่าไปดูหนังผีไม่ได้นะ
อ๋อดูหน้าช้ำหน้าช้
ฉันว่าพวกเธอสองคนอะ
โอ้
ำอ้าวตู่
รีบไปพักผ่อนดีกว่า
ทีทีหน้าก็ช้ำนะเนี่ย
วันนี้เหนื่อยมามากแล้ว
โอ้ยโดนต่อย
<laughs>
<laughs>
โดนต่อย
นี่
คนละผิดจุด
ดูหน้าน้องฮูปก็คือแบบ
โอ้ยหน้าสวยมากค่ะ
พวกเธอก็ด้วย แยกย้ายกันไปได้แล้ว เดี๋ยวคืนนี้อ่ะฉันจะอยู่เฝ้ายามให้เอง
เงาเด็กมาก
เออ
ทำไมดูลายเนาะ
ตาสวยอะ
เออทำไมฮุกดูไลน์เนาะ
ใช่ ทำไมเออทำไมแบบ
เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
แล้วดู ไอ้นี่กับไปย่าอยู่นะเขามีปัญหากับไอ้ไปย่าป่ะเนี่ย
เออเฮ้ยจริง เขามีปมอะไรหรือเปล่า อย่าบอกว่าเป็นซอมบี้นะฮาเลย
จริงจริงกลัวกลัวฮุกเป็นซอมบี้อ่ะ
ปรากฏว่าซ่อนแผล ซ่อนแผลซ่อนแผล
หรือว่าโดนกัด
หรือว่าเครียด
เหนื่อยอ่ะ จริงอันนี้อาจจะปกปิดความรู้สึกอะไรอยู่
อืม
อันนี้คือเฝ้าเวรตรงนี้เหรอ
ไม่กูเห็นหน้าจอข้างๆคือเห็นมึงพีพี
<laughs> อาจจะนั่งพักเอ้ยนั่งพักกันก่อน
เห็นมีแผลเหมือนกัน
อ่ะ
โอ๊ยเจ็บ
แล้วไม่ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วอ่ะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเห็นไหมซอมบี้มาอ๋อเขาใช้วิธีนี้ก็คือเหมือนเรื่อง
โอ้ ย
The Walking Dead เลยอะใช้วิธีเนี้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกลัวเนาะน่ากลัวเนาะ
จริง โอ้ยจริงไม่ชอบหนังซอมบี้เลยอ่ะ
ชอบมาก
<laughs> รอฉันกลัว
แต่ว่าขี้ตกใจ เดี๋ยวนั้นเราน้องฮูปเข้าไปแล้วเหรอ
ว่า จะใช่ซอมบี้ที่มาล้างแค้นพี่เชอปะ
ฮะ ซอมบี้ล้างแค้นได้ด้วยเหรอ
ล้างแค้น
ก็คือแบบของเกาหลีเรื่องล่าสุดอะ
ทำไม
ซอมบี้รู้สึกตัว
ยังไงนะ
พี่เชอไปทำอะไรซอมบี้
เอาเหรอ
จะมาล้างแค้นพี่เชอ
โอ้ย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 
โอ้
อะไรอ่ะ
อ๋อซอมบี้ที่เป็นผู้ชายคนนั้นไงใช่ไหม
อ๋อที่เป็นที่อยู่ในห้องแลบปะ
น้องพีคแบบหน้าโคตรไอ้นี่เลยอะเขาเรียกอะไรนะแบบ สู้อะ อุ้ย
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
อันนี้คือซอมบี้เหรอ
ก็คือซอมบี้แบบ
อันนี้คือกระต่ายปะ
อ่า ซอมบี้กระต่าย
ไต่ อุ้ย ก็คือเป็นกูกระซวกแล้วนะเอา
อืม
โหน่ากลัว
ดูกล้ามดิดูกล้าม
แล้วตัวใหญ่มากเลย
เออ
อืม
รีบเข้าไปซ่อนในนี้ก่อน
ตรงนี้ที่ว่าใครใครโดนไอ้นี่นะ แมงสาบอะ
แมงสาบ
อ๋ออ๋อ
อ่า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 ในเอ็มวี
อ๋อในเอ็มวี
ในวี
แพมแพมปะ
นี่ไง
จำไม่ได้แล้วใครโดนแมงสาบเกาะ ไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องโยเกิร์ต อุ้ยมึง
แง
ก็คือตื่นเต้นอะ
โอ้
แบบเนี้ย
ก็คือดนตรีก็คือไอ้นี่ด้วยนะทำให้เราตื่นเต้น
เออคือตัวใหญ่มากอ่ะ
อุ้ย
เออตัวใหญ่มากใครวะ
เออน้องแพนเค้ก อุ้ยน่ากลัวอยู่เด้อ
ก็คือเลือดเต็มปากเลย
จริงน่ากลัวเลย
เหมือนแบบเพิ่งซดเลือดมาอ้ายนะกลัว
นี่เหรอจะมาแก้แค้นพี่เชอร์เหรอคนนี้เหรอ
อ้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย ไหนอาวุธไปไหนเนี่ย
เออเอ้า
อุ้ยหนีทันหนีทัน
เอ้า
เก่งมาก
เจมส์ นี่ไงน้องโยเกิร์ตจริงด้วย
เห็นแล้ว
กระซวกเลย ไหนอุปกรณ์นี้
สู้ยังไงวะเนี่ย
ต้องมีคนมาทุบหลัง
น้องฮูปไง
เออ นั่นไง
นี่ไง
เอา
อุ้ย
เอาไปย่า
อุ้ยเป็นผู้เสียสละ
โอ้ย
นี่ไง FirstRa3bit ไง
มองอะไรโรคจิต คิดว่าทุกคนต้องกลัวแกหรือไง
อะไรโรคจิตอ่ะ
โอ้ย
นี่
มองอะไรโรคจิตนี่
คิดว่าตัวใหญ่กว่าแล้วจะรังแกใครก็ได้
ล่าสุดนางเป็นคนดีนะ
รีบไปก่อนที่มันจะรู้ตัว โถแกก็แค่ไอ้ขี้ขลาด ที่ใส่หน้ากากโง่ๆเนี้ยเพราะว่ากลัวทุกคนจะเห็น
แต่ทุกคนก็คือหนี
แล้วก็หัวเราะเยาะแกใช่ไหม
โหไม่กล้าจริงไปย่าแน่เลย
มันก็เก่งแต่กับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเท่านั้นแหละ
นี่
เออ
โอ้ยทำไมไม่วิ่ง
เออ
ทำไมไม่วิ่งวะ
เอานี่เปี้ยง เออโห
เออ
โห
เอาอย่างอุ้ย
โอ้โห
ไม่ตายจ้ะ
ตีไม้หักเลย
เพราะว่านางเป็นซอมบี้ไง
ตายห่า
ต้องเสียบที่หัว อุ้ย
อุ้ยอ่ะก็คือแบบ ออกมาได้แบบ
อุ้ย
เอา
พี่เชอร์มาแล้ว
อุ้ย จะร้องไห้
เล่นกับเด็กๆอยู่เหรอ แค้นฉันก็มาสู้กับฉันสิวะ
อุ้ยจะร้องไห้เลยอ่ะพี่เชอร์เสียสละ อุ้ย
ต้องอย่างนี้สิ
เสียงเท่มากเลย
เดี๋ยวเราไม่ไปช่วยพี่เชอร์หรอ
เจ็บไหมอ่ะ
เป็นไรไหม ต้องรีบไปช่วยพี่เชอร์ก่อน
จริง
โอ้ไม่ดูเหนื่อย
ล่าสุดโดน
พี่เชอยังบาดเจ็บอยู่ ไม่รู้จะทนได้อีกนานแค่ไหน พวกเราต้องคิดหาวิธีจัดการให้ได้เร็วที่สุด
เอานี่ไงเจ้าเข็ม
แต่ซอมบี้ตัวนั้นมันแข็งแกร่งมาก ถ้าพวกเราโจมตีไม่โดนจุดสำคัญ
นี่ไงน้องเกฟ
ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย
ก็คือเล่นครบ18คนแหละ
ก็คือเล่น
อย่างนั้นอ่ะ
แต่ใน MV
ซีนหนึ่งไง
ใช่
เออ
จุดอ่อนของซอมบี้อยู่ที่สมอง
อันนี้ ซีนที่ไม่อยู่ใน
ของมัน
ไอ้นี่เราไง
พวกเราต้องโจมตีที่หัวของมัน
แต่เดี๋ยวนะ
ใช่ซีนที่ไม่ได้อยู่ใน
เมื่อกี้เธอเพิ่งเล่าว่าฮูปใช้ไม้ตีหัวมันจนหัก แต่ก็ยังไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
เออพี่เงินใช้ความคิดนะ
งั้นเราก็ต้องโจมตีตรงจุดที่บอบบางที่สุดของกะโหลก ถ้ากระดูกส่วนนี้ถูกทุบแตก
ที่เขา
เศษกระดูกก็จะทิ่มไปที่สมองทันที ถ้าสมองถูกทำลาย ทุกอย่างก็จบ
น้องพิวกับน้องแพมทำหน้าคล้ายกันมาก
ก็คงไม่ยอมให้เราโจมตีจุดอ่อนมันง่ายๆ ใช่ปะ
ก็เหมือนกับช้างแมมมอสที่ไม่ยอมอยู่เฉยๆให้พวกมนุษย์ฆ่ามันง่ายๆ
เออ น้องเฟรมเท่เว้ย เฮ้ยเท่จริง
แต่ที่พวกมันต้องสูญพันธุ์ไปอะก็เป็นเพราะว่าการวางกับดักยังไงล่ะ
อืม พี่เชอ
อุ้ย พี่เชอเจ็บแล้ว
อุ้ยเริ่มเปลี่ยนเหรอป้าเนี่ย
ก็คือกลายร่าง
โอ้โห อีนี่ก็เดินมาหาถึงห้องน้ำ
<laughs> มึงจะเป็นซอมบี้แบบ
เออ
อัจฉริยะไปแล้วนะ
เออ
เชอ
อะไรมาแทงสักที
ดมกลิ่นน่ะ
เก่งเนาะเอาซอมบี้ตัวเบลเลอร์เลยนะ
ไอ้ยะ
ฮะ
อุ้ยเหมือนเกาหลีเรื่องไอ้นี่เลยอะ
ประกาศขอเชิญเด็กหญิงเชอปรางและเด็กชายซอมบี้ไปพบคุณครูที่ห้องโถง
ล่าสุดอะชื่ออะไรวะ
เด็กชาย
ด่วนค่ะ ขอเชิญเด็กหญิงเชอปรางและเด็กชายซอมบี้ที่ห้อง
เด็กหญิงเชอปางและเด็กชายซอมบี้
ติดใจซอมบี้
ไปพบคุณครู
เป็นกูกูด่าแล้วนะ ด่าซอมบี้แล้วนะ
งงเลยนะซอมบี้งง ซอมบี้งง
เออ
เด็กชายซอมบี้ถ้าไม่รีบไปเดี๋ยวโดนครูดุนะ
แล้วก็คือ กลัวโดนดูแล้วเนี่ย
นางเดินช้าไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยพี่ชอไม่ไหวแล้วอุ้ยเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
ปากซีดแล้วอะ
พี่เชอ
อุ้ยตกใจ
ทำไมนางจะช็อตเหรอ
สู้เพลงลูก
ใครจะฟาดหัว
นางจะช็อตปะ
น่าจะ
จริง
อุ้ยแสงเหรอ
เปิดไฟใส่
ไฟ
แต่ว่าซอมบี้นางไม่
จะได้แบบ มองไม่ค่อยเห็น
ซอมบี้ก็คือยื่นมือไปเลยนะ
<laughs>
จับฉันสิ
แหม มันพอดีไงเออเป็นจังหวะ
เขากำลังแบบไอ้ไอ้อย่างนี้อยู่
อุ้ย ไอ้ยายา
เออ
อะไรอ่ะต้องมีวัดองศาด้วยเหรอ
บัมเบอร์แบบ วัดเออ
ขอซ้ายอีกนิด
โอ้ย
ขอใจ
โอ้นางมีอะไรแน่เลยอะแท่งแหลมอะไอ้แท่งแหลมจะเจาะหัวเปล่า
โปรเทคเตอร์
บิงโก
บิงโก โอ้โห
ตายแล้วกลัวกลัว
เดี๋ยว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 
คือ พี่ถ้าเกิดวิ่งไปเลยได้ไหมวิ่งเอาไป <laughs> วิ่งเอาไปเจาะอะ
อุ้ยมันจะสนุก
อุ้ย
ว้ายเชียว
อ้าว
เอาเลย
ไม่โดน
โอ้ย เอาก็คือหัวทิ่มแล้ว
ตายเลย ตายเลยจ้ะ
พูไปอ่ะ
อยากจะเห็นหน้าเลยซอมบี้นะ
นี่ไงนี่เลยอะ
อ่านางมีแผนสอง
โอ้ยโอ้ย
จัดไป
อ๋อที่นางบอกไงว่าต้องมีแผนสำรอง
โอ้ย
ตาย
หมดเลยเนี่ย
ฉากรุนแรงจุงอ่ะเออ
มีความรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ย เออ
ทำไมอะ
เดี๋ยวหัว
เก่งมากลูกเก่งมาก
ถ้าลุกขึ้นมาอีกนี่แบบ
เธอ
ตัดขาเลย
นี่
นี่ เป็นเพื่อนกันแล้ว
ทุกคน
พี่เชอร์
พี่เชอร์ พี่เชอร์เขา
Finally
อุ้ย
กลายร่างแล้ว
อุ้ย เป็นซอมบี้
ซอมบี้ยังสวยอ่ะ
อ้าว
อุ้ย
ว้าย
เอ้า
อุ้ยพี่เชอร์แล้ว
โอ้ย ก็คือมัดโดนมัด
เขียนไปไหนนะ
เราจะยังไงกันต่อ เราเคยได้ยินมาว่ามีองค์กรที่ผลิตเซรุ่มรักษาผู้ติดเชื้อได้แล้ว แต่ไม่รู้นะว่าเป็นการติดเชื้อมานานแค่ไหนอ่ะ งั้นแปลว่า
เฮ้ยมีคนอื่นอีกปะ
ถ้ายิ่งได้รับเซรุ่มเร็วก็ยิ่งมีโอกาสหายใช่ไหม
นอกจากพี่เชอร์อะ
งั้น พวกเรารีบออกไปตามหาเซรุ่มกันเถอะ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ถ้าพวกเราออกไป แล้วพี่เชอร์ล่ะ
พาพี่เชอร์ไปด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอก เราสองคนจะช่วยดูแลพี่เชอร์ให้เอง
เออโอ
ใน
้ โอเค
สู้ลูก
เรส
อุ้ยชอบ
อ๋ อ
สวยเนาะ
ก็เลยเป็นซีนนี้ไงโอ้เขาออกแบบ
สวยมากเลยนะ
นี่ไง
ดีนะ ว่าสองคนนั้นก็คือเฝ้าพี่เชอร์
อ๋อเพราะว่าสองคนอยู่นั่น
สองคนนั้นอยู่กับพี่เชอร์
เออ
เออ
โอ้ยเก่งอ่ะ story ดี
นี่ไงฉันมาเป็น
อืม
ฉันเป็นป๊อปเปอร์นะเหมือนปะ
เออป๊อปเปอร์
เหมือนเหมือนเหมือน
กูเป็นใครดีอ่ะ
กูเป็นใครดีอ่ะเออกูไม่เหมือนใครเลยเนี่ยวันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ เป็นตัวเองแล้วกันพวกเรา เราเป็นตัวเอง <laughs> ไม่พี่เราเป็นซอมบี้เมื่อกี้อะ
<laughs>
<laughs> ที่ตายแล้ว
<laughs> แรง
อ่ะ ทุกคน
โดนโดนถูกไปแล้ว
ทำหน้าทำหน้า ทำหน้าเหมือนน้องเลย พร้อมที่จะสู้
ไปดื้อดื้อดื้อ
น้องหน้าสวยมาก
ก็คือ
ดื้อ
อ่ะ
<laughs>
เออ
เออ
เออถือ pickaxe ไปเลยครับลูก
ไปถ่ายที่ไหนกันนะ
ที่ไหน
งานใน
เออ
การตายตัวแรกของก
ตัวแรก
เฮ้ยต้องมีอีกไหม
ู
เออเหมือน
นี่ครบ 17 นาทีแล้วเหรอ
มีต้องมีภาคต่อ
หึ
เร็วเนาะ
นี่ครบ17 นาทีแล้วเหรอ
เออทำไมเร็วจังวะ
เร็วจัง
แห่
เราจะหายเพียงอยู่เคียงข้างน้องเข้าไปในความอ้างว้าง
มีอีกปะ
อะไรยังไม่รู้เลยว่าได้เซรุ่มมาหรือยัง อยากรู้ตอนจบอ่ะ
เออนะ
น่า
อ่ะ
ยัง
จะคิด
เขาเป็น
ไม่ออก
น่าจะให้คิดเองอ่ะ
เล่นหนังให้ขมวดปมไงเออ
ใช่
หรือว่าเผลอๆเพลงอื่นเพลงอื่นจะมาต่ออันนี้ด้วยหรือเปล่า
เหมือน หรอ
ไม่รู้เหรอ
เป็นไปได้ปะ
แต่ฉันว่าน่าจะจบแล้วอ่ะ
ใช่
เป็นแบบเปิดอ่ะ
เออ
เรื่องราวที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆ
จะยังไงวะถ้าจำไม่ได้
จำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว ใช่ป่าวะ
เออไม่ใช่
ไม่รู้รู้อยู่นะ
อ๋อ
เออใช่ใช่อย่างนี้ละ
ก็คือจำทัดได้ไหม
จงก้าวไปเป็นกา
การตายตัวแรกของกู
มีวิอุ้ยหมดแล้ว
อุ้ยจบแล้วจริงด้วยอ่ะ
เร็วมาก
จริงๆชอบนะเขาจริงจังอ่ะกับการทำหนังตรง
อืม
ใช่
เนี้ย
แล้วว่าเผลอๆ
ทั้งสี่
ทำฟิล์มมาก่อนแล้วมาตัดเป็น
อืม
MV ด้วยซ้ำเนาะคือตั้งใจทำเขาเรียกอะไรวะ
เออเออ
<laughs>
อืม
ใช่
short film ออก
ทำหนังสั้นก่
ใช่
มาเ
อน
ทำหนัง
ออ
อืมแล้วก็ตัดบางส่วนมาใช้ใน
อืม
MV เออจริง
คือรู้ว่าเขาแบบตั้งใจทำมาเพื่ออันนี้
คือเขาตั้งใจทำ ใช่
เออ
เลยอ่ะ
เออจริง
เวลาซอมบี้โดนทุบอ่ะมันก็รู้สึกเสียวมันแบบรู้สึกกลัวแต่เอาจริงอยากรู้อยู่นะว่าจะไปเจอเซรุ่มหรือเปล่า
เออ เอ๊ะ
ไม่เขาให้แบบ
จริง
ขมวดปม
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าจะไปเจอเซ
เออ
ใช่
รั่มหรือเปล่าก็คือทาหน้า
<laughs>
เซรุ่มเซรุ่ม
สวยกลับมาทุกคนเลยนะ
เออ
หน้าเด้งหมดเลยนะ ก็คือน้อง
<laughs> เออ
น้องเจ้าเข็มกับน้องเกสก็พี่เชิงงงเลยเอ๊ะไปไหน
งง
เอ๊ะทำไมนะเด้ง
มา
ทำไมทุกคนสวยมา
กลับมา
<laughs> แต่ตอนที่แบบว่าเออตอนที่พี่เชอร์โดนกัดกลับมาเนาะก็ไอเนี่ยตอนที่แบบว่าเออแอบน้ำตาซึมนิดนึงเหมือนกันเนาะ
โอ้ที่แบบมาหาฉันสิอะไรเงี้ยแบบแค้นฉันปะ
อืม อืม
ตอนนั้นปะเออจริง
ใช่แกนฉันก็แบบเหมือนแบบเขาเสียสละอะแบบประมาณว่าเออไม่อยากให้น้องๆต้องเป็นเป้าหมายอะเนาะก็เลยต้อง
เออ
อืม
ทำให้
อืม
อืม
ตัวเองเป็นเป้าหมายแทน
ไม่ก็ตอนแรกก็คืองงเลยนะว่าทำไมแบบแต่งตัวอย่างนี้กันจำได้ปะที่แบบเนาะที่เราเห็นอ่ะ
อืมอืม
เออ
ก็อ๋อเพราะว่านี่แหละเพราะว่าเขาต้องการแบบจะไปแบบไปเอาเซรั่มไอ้
พร้อม ตามหาเซรุ่ม
แต่
เซรุ่ม
เออ
เซรุ่ม
เซรุ่ม
เราชอบเหมือนกันเนาะการโยงที่แบบสองคนดูพี่เชอร์เนาะแล้วก็คนที่เหลือก็คือออกไปก็เลย
เออ
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่มีสองคนอืม
ว่าทำ ใช
อ่ืม
เอาแล้ว พี่
และครั้งเหมือน
พี่ว่านก็คือ
แต่มัน
เดิมเลยนะ
ไปฉีด
ทางหน้าสวยดูกูเกลียดมากเลย
อ่ะ
โบท็อกมา
ครั้งแบบ
เออ
กูเกลียดมาก
ไหนเราลองดิ
ว้าว
ชอบมาก
จะบอกว่า เมื่อกี้รู้สึกว่าน้องไปย่าเขาเหมือนน่าจะเล่นละครได้น่าจะแบบเนาะเหมือนเขาแสดงเก่งอ่ะเห็นไหมตอนที่เขาแบบพูดอะไรไหลลื่นมาก
อืม
ฮุบฮุบด้วยนะฉันว่าฮุบ
เลยอ่ะ น้องฮุบต้องเล่นเล่นแบบไอ้นี่หน่อยอะ
บทนางร้ายอ่ะ
ร้ายๆอะเออ
แต่น้องฮูปนี่แบบว่าเหมือนสายตานางบอกอารมณ์ได้อะมีจังหวะหนึ่งตอนที่น้องบอกว่าเดี๋ยวจะไป
เออ
เดี๋ยวจะไปเฝ้ายามเองแล้วมันมีจังหวะที่แบบสายตาน้องเปลี่ยนเหมือนแบบมันกลัวมันมี
อืม
อื
แววตาที่แบบว่า
ม
อ่า
กลัวอยู่อะเออมันก็แบบมันก็เออมันก็อินนะกับสายตาน้อง
อืมอืม
อืม
ฮูปอะ
แต่ชอบเนาะด้วยเหมือนฮุบเขาก็โชว์แบบสปิริตความเป็นแบบ
เนาะ
น้อง
ผู้นำอ่ะ
ยังไงเออผู้นำอ่ะเออ
เออเขา center อะเนาะสองคน
ใช
ดูดูรู้เลยว่า
่
ใช่
เออเป็น center ทั้งสองคนนะ
เป็น center ที่ตอนแรกไม่ค่อยลงรอยกันแต่เพราะว่ามีแต่พอพี่เชอร์ก็คือเจ็บกลับมาก็คือแล้วก็มีกระต่ายมาบุกรังเนาะก็เลยแบบว่ารวมพลังกันเลย
เนาะ
เออ
ก็เอาใจช่วยให้น้องได้เซรุ่มออกมา โอเคก็อย่าลืมติดตามน้องๆ BNK เนาะทุกรุ่นเลยแล้วก็ CGM ทุกรุ่นเหมือนกันเนาะก็คือมีแค่รุ่นเดียวตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็ SMD 48ทุกรุ่นเลยเหมือนกันนะคะ
น่าจะมีรุ่นเดียวแล้วรุ่น
ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
สุดท้าย
รุ่นเดียวถาวร
ก็ก่อนจากกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดผลงานของพวกเราเนาะ
และคลิปหน้านะคะเราจะแห่มาดูแห่มากินแห่มาเมาส์หรือแห่มาเล่นอะไรก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
บ๊ายบาย
ผมอ่ะ กระเลงต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ ไทยหน้าประ200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถม